เป็นไปได้เรื่องเราเข้ามานะเจ้ามาว่าเป็นเป็นวุชีนะเกิดอะไรนะกันชิ้ิเป็นเรื่องเงินเงินหรือแี่ไหนแต่บุหงาแต่ในช่วงเวลาเจ้าควบคุมเนาะผ่านเจ้าวุชีมาทางก็บบจักคือการว่ามิตรวิธีเรื่องเงินอย่างเดียวปะตอนนั้นแหละไม่แต่เรื่องเงินเลยยันว่าคือว่าอันว่าคือว่าสั่งในตายแล้วนะสั่งเห็นว่าสภาพว่าเตายตายตายแล้วเพิ่นเพิ่นเอาเอาคนใหม่เขามาเหยียบยามเลยบ่แม่นต้องบอกเกินได้บอกเกินบ่ได้ ว่าธรรมดาต้องโทรบอกข่อยเอาสั่งเขามาก็ต้องโทรบอกข่อยก่อนว่าโอเดี๋ยวนี้ข่อยเอาสั่งข่อยเด้อข่อยยันไม่ดิ้นไม่ยั่งก็ต้องโทรบอกลออเท้าล้อเท้าข่อยสักสองมือได้บ่ล้อเท้าข่อยพื้นโตขึ้นมาเอาเขามาปุ๊บมาปุ๊บแล้วมาเมาว่อจะเอาเจ้าเขาโกอเขาบ่ข่อยบนเขาไม่ได้ขาดสำหรับในเดือนโอเคพี่น้องเลยเนาะโอ้บาทเดนี่ฝนมงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย เพิ่นขึ้นโคงแล้วค่ะมุงเรียบร้อยแล้วะจังได้บันนีกเนาะเยี่ยมมาทักทายทางเพิ่นก่อนสลาข่าวสารด้วยไปถ่ายเบาก่อนโดยโดยโดยพี่น้องเลยใช่ทางเพิ่นจะของเพิ่นเพิ่นอยู่อยู่บ่อเนาะครับไปพี่น้องเลยใช่จะของเพิ่นเพิ่นอยู่อยู่บ่อเนาะอ่าโอเคอยู่พี่น้องเลย โอ้เห็นอยู่คนเดียวบานนี่ดูสบายดีพี่น้องเลยอโทษเวาพอกันโดนเนาะใช่ทั้งเอ่ยคนอยู่บ่บ้านนี่ตัน้ยน้องหลโอ้คนไปตันอ้อยบ่ทั้งอยู่คนเดียวบ่เป็นยังไงเนาะคือว่านอ่หากินพี่น้องเลยมาบ้นนี้คนขึ้นราคาเรียบร้อยแล้วอ่าทั้งแม่พ่นว่าอย่างไรไอจะว่าอไรกัน ลายน้องหล่าติดตามเพื่นถามอ้ไรก็ตอบมเป็นเลยนะโบดูพี่น้องเลยอ่าแล้วทั้งไงได้อ่าโท่โอลมนันเพิ่นยู่บ่หรือว่าจังไดงยังินแต่ในคลิปน้องหล่าคือเป็นกราสันน่ะน้องหล่าดูน้องหล่าดยเพราะว่าทั้งไงกับบุกี้ยังดอกพี่น้องเนาะดูน่สิว่ากับบุหู่นะเพรา่โดยเพราะว่าอนข้ามกับเจ้าน้องหล่ากับสายแก้วน่ะเป็นโดยโดยให้ทั้งพ่อเพิ่นอ่าลองคุยเบ้างพี่น้องเลย กับมาเมื่อนี้กับผมยังดอกัวไหนอ่าสีมาอัานยังพี่น้องเลยให้ทั้งพ่อคุยกับทั้งแม่เพื่นอนนั่นแหละพี่น้องเลยเพราะว่าอ่า้องล่าติดต่อบวได้แล้วทางเพื่นอนนะก็เลยอ่าได้ออกมาคันว่าติดต่อได้กับบุ้มาลูกกวนอ้ายดอกพี่น้องเลยอ่าติดต่อบวได้คือเพื่นอนบล็อกเฟซส้องล่าไปแล้วฮะ,ะพี่น้องเลยอ้อโทษหมดได้พอแล้วนะ ดคันบ่อย่มันเยอคนจีบอรยังไงเนาะอันนี้เป็นอะไรสิทัสทได้ยบ่ว่าอบนะับ่ับก็ไปเป็นทางางคำีเตียนมาถามเก่าเนาตกระชิมาถามมึงจซื้อเนาะถามซื้อเนางโน้ตกรเพ่ว่าบอกจริงเลยมันเป็นไบดเรื่องราเข้ามานะจมาว่าเป็นเป็นวิชีนะกนกันวานนก ชีวิตเรื่องเงินก็เลยได้ดิแต่บางครั้ในสังเกตเวลาเจ้าควบคุมเนาะผ่านจาบวัชิมาทางกับโบจักด้วยกันว่ามีมีแต่เรื่องเงินอย่างเดียวบ่แต่ตอนนั้นแหละมีแต่เรื่องเงินเียแหละยันยันว่าคือคือว่าอันว่าคือว่าสร้างในตายแล้วนะสร้างในว่าสภาพว่าเป็นตายตายตายแล้วเพิ่นเพิ่นเอาเอาคนใหม่เข้ามาเหยียบยามเลยบ่เห็นนะ จังแล้วกันนี่จ้างแคว่าคืนกำลังนะก็บอกดูพี่น้องเลยบอกมันต้องต้องบอกเกินไหนบอกบอกเกินบุได้เพราะว่าธรรมดาต้องโทรบอกข่อยเอาสั่งเขามาก็ต้องโทรบอกข่อยก่อนว่าเดี๋ยวนี้ข่อยเอาสั่งขอยเตอร์ขอยันไม่ดิ้นไม่ยังก็ต้องโทรบอกเออล้อท้าล่อเท้าข่อยชักสองมือบุได้บ่ล่อเท้าข่อยพื้นโตขึ้นมาแล้เอาเขามาปุ๊บมาปุ๊บแล้วก็มาเมาเออจะเอาเจ้าเขาเกาอเขาบอกข่อยบุเขาไม่ได้ขาดสำหรับฤดเดือนเด้อเดือนหลังนี้บอกง่ายงแต่ผู้ใหญ่ผู้นี้ไม่เหม็นว่หรอก ถ่าเห็ดไปกวเชได้บุญบ่ได้บุนเ้อเพระว่นมันมีมีแต่เบ็ดซี่หรือขึ้นนั่นอไวใชได้บุญบบได้บุญเรื่องราว์ราวมันเป็นวันน,นี้นะธรรมดาสุขข่อยเห็ดมัดเป็นบ่อแม้เราบอกไฟก็เห็นสุขข่อยใส่ปลงปลใส่แล้วมาแล้วยังเหลือแต่เอาจังซีแฟ็ดไปแปะใส่อ่าเป็นผ <c oughs> ัวนำพากันชดเชยกับได้แล้ว่างแก้วาปดูกับโบได้วายยังไง สังเกตก็เพิ่นห้กันเองเนาะสองช่วงนี้สุขคนที่ต่อมาได้แล้วบอยเพิ่นว่าบอยบอยยว่าน้ำบอยยว่าน้ำกับยามามาเล่าจู่ฟังมาเล่าจู่ฟังมามาเบิร์กงานนั่นแหละมาเบิ่งงานเลือก็คือว่าบัวไห่บัวไห่ก็พูดไปยังสำหรับสังเกตมันบริสุทธิ์บริสุทธิ์ไปได้ดอกหน้าว่าพื้นหน้าหน้ากระเข่าปีนี้ได้ร้อยเจ็ดสิบสองปีนี้ฮะน้องปลาก็มีอยู่หาหนองปลาก็มีเพียงพออยู่แล้วเดินสถานที่พูกเคลื่อนกับมันบริ บ่ห้อมเด้อบ่ม่พี่น้องเด้อเอาว้าเสีอให้น้องลาถ่ายเบิ่งก็ได้ที่พื้นที่บนปกสร้างคนสําหรับสร้างแก้ว่ะบ่แม่นสิมาข้อนวายจะสร้างเฮ็ดงานจะสร้งที่บ่แม่นเด้อบ่แม่นให้เข้าใจเออเร ừ, ื ừ, ่องนี้ยเพราะว่ามันเต็มใจแล้วจังเว้าออกั่นนะอ่าเพราะว่ามันแฮงมันแฮงหุ่นแฮงแหงขึ้นแหงขึ้นมามาเฮ็ดอยู่นี่มาเออบ่ได้เด้อให้ภาคไปบอกพเนเพิ่นโทรมาหาเจ้าก็บอกร่ตรงรเออ บโลบลอดบบย่านดอกว่านั่นแล้วนี่บบย่านถ้าเพ,พื่อนอยากอยากขี่ยนมันบินมาบินมาเลยบนลงส่วนในเขตบจะเอารถก็ขับเอาอ่บินมาจากอเมริกาบินมาเลยจะเอาเงินไปขับเอาก็ได้มาคุยกันอยู่เฮือนเฮือนสังแก้วเองสังแก้วม,มีมีบนั่งบนยังให้ให้ใหหนัง่งให้สม้มฝักแหนอยู่เฮือนเออขอวอร์สนี่แหละเจะ้าวอร์สมเพื่นพนนอนจีวาจังไดทำพี่น้อง,นองเนาะ อ่า oh. อันนี้ก็บอกบอกมาว่าปุ๊บปรับเลยนะไอ้ก็เลยได้ยินแวบแต่ก่อนคนแรกมันก็เลยเรื่องเงินเนาะเคยจ่ายสั่งแก้วแล้วได้เงินนแรกเรื่องเงินเรื่องเงินนี่เพื่อนว่าวกินกินก็ยอมรับซื้อซิ่งมากินในเฮือนซื้อสิ่งเ่อละคาสามแสนซื้อคราบสี่แสนบางบางบางคราบล้านสองแสนก็เคยซื้อมามากินกินเฮยื่อมาเห็ดมุกกระต๊อกกระตะก็้วล้านสองแสนเพป็นว่ากินก็ยอมก็แม่นว่ากินเรื่องแต่ก็กินอยู่นี้เรื่องจ่ายจ่ายใครงานเนี่ยจ่ายแท้ ห้าร้อยเหรียญประมาณนึงเลือยงจังหันเป็นเป็นเงินซื้อกินมากินเงเทือนนี่แหละมากินเงินือนเฮือนนี่แหละไปซื้อไก่เดี๋ยววันนั้นก็ซื้ห้าแสนมาก็กินมัดบุญยังซื้อซีนงานบุญบ้านใต้หกเจ็ดแสนมัก็มากินนี่กินทุกันนี่แหละไปกับเห็นเนาะคือคือลุงลุงเหมือนกันขนาดขนาดที่เห็นน้ำอยู่กว่าลุง ลุลนนันเนจะเข้ามาหกห้ามางา้นคุณอาแกนเอาสิ่นมามาพอว่ามาเลี้ยงลุน้องแล้เลี้ยงครอบครัวของบ่อหมานเลี้ยงตลอดจะกินทํากันนั่นหละกินกันเรามีมีมีคนแต่นันเผู้ผมเมียเจ้าเอ็ผู้เมียเจ้าคอยคอยวาว่าสิอีกตอนี่คนในหินโบรานแต่ว่าคอยบวชงรอกแต่เฉพว่าอยู่พังเขาว่าว่าเขาเรื่องเสือเาก่า่มเขาพิจารณกับว่าแมน่หรือว่าว่าคงกินบุคเคยซสื่อว่ามาอัน คาบละเซน0ี่เถอคาบละสามสิบพันเศาสามสิอันไปเบิงรถตลาดสินตลาดว่าซื้อส0มสิบันได้ยังได้บประกาศรถหัวหนึ่งอสิ้นบุเคยมีหรอโลสามสิ 30, บพันบนี้เอ่อมัดยางได้เกูนาแหละคาบละสามสิบพ<ๆ>ันด็กินได้ไก่ตัวหนึ่ง,งต,ต,ตัวเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเป็ดตัวหนึ่งแซน,แนปาแล้วเดซื้อเป็ดกันล,ลงตลาดมื่อหนึ่งมัน บงนนั้มก็ต่ำกว่าสี่ห้าแสนคือผมบ่กเออเป็ดเถื่อนตรงนู้นเป็ดเถื่อนตรงนู้นเอาสมกินอยู่พี่กระแมนกระซื้อมาสิพุ่นเงินอยู่พุ่นกระซื้อมากินอยู่พี่เออเข้าเข้าเอามาเคยเอามาหมากระมัดไปสอบอยู่กันตรงนึนกันเคยเอามามาหมาอยู่มาหมาอย่างกือหินสาบัวก็อกันเคยเคยอยู่เพราะว่าเพิ่นให้นอนอยู่นี่เห็นเพิ่นว่าเอคนเป็ดที่ไอ้ชุนหามานอนอยู่นี่เด้อกะกะบอกทีแรกกะจบบวชช่วงบวกินวันนี้ได้ ใชาเด็กเพื่อนพูดนอนนี่พูดโบต้องมานอนอยู่นี่ก็แล้วอันนี้เพิน่นเพิ่อนว่าวเบรดร็ดรูปหลังแล้วแลชุดท้ายมาฮักหลังทันทีกาโบเป็นยังอ่าอ่ะไทยสุนี้ก็ขอโทษขออาภัยน้ำ fc หลายทุกคนถ้ายไอสั่งแก้ววิวพิจารณาประการใดขอยอมขออ่อนขอ,อยอมสาธุพี่น,องงน้องเองเนาะอ่าภาษีประมาณนี้ทางพ่อเพิ่นก็ได้อ่อาก็เพิน่นอ่า ໂດຍພີ່ນ້ອງເດກະຫາຄວາມຢາກຫາຍອັນນັ້ນແຫຼະເນາະວ່າຈັ່ງໃດກະຫາຮັດອັນເຮັືນດບການຮົາມາບິົາເາມດວບຄຳັດີນທໍດุยກຄ້ນໍາາຍຫັຫຫາຍเก็บ ะจังไรพี่น้องเลยเนาะบานนี้อ่าถือว่าอ่าคุยพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะโดแต่วติดต่อนื้เพิ่นบ่ได้ก็บ่เป็นยังเนาะมีแต่เฮาก็สิปล่อยวางเลยพี่น้องเลยปล่อยวางปล่อยวางนับเป็นมื้อนี้เป็นต้นไปเป็นปล่อยวางสละสิทธิ์เลยสําหรับเรื่องนี้แต่ว่าอ่าเฮาแบบยังพี่น้องเลยเป็นหนี้เป็นสินลูกน้องก็เฮาหามาจ่ายเองเนาะเบิดอร์ไทยก็ได้พี่น้องเลยเบิดอร์ไทยยังว่าว่ากันพี่น้องเลยเนาะ เธอว่าเขาทำบุญทำทานไปไหนกันพี่น้องเลยอ่ะโอเคบอเป็นยังเนาะพี่น้องเนาะดําเงิน10ล้านนี่พี่น้องเลยโอ้ยมีปัญหาเนาะเธอว่าโอเคอยู่พี่น้องเลยโดยพี่น้องเลยเธอว่าบอเป็นยังเนาะอาจจะได้กับมุกผ่อนใจได้เพิ่นจ่ายน้ำแล้วการได้เงินสั่นนี่โดยเพิ่อนใจก็หมื่นปลายหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดผ่อนใจนะพี่น้องเลยจ่ายแล้วเ็น่นั่นก็ บ่งวนพุ <Nacional ya asure> ่นเนาะข่อยช่องขางซายเนาะให้จบโดยพี่น้องถือว่าโอเคเนาะประมาณนี้เนาะพี่น้องเบิ่งว่ามีหยังกเครื่องององข่อยสิได้เก็บไปเท่านั้นยังเนาะ่อยแล้วล่ะพี่น้องแล้วคือแล้วเนาะถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ยกสิประมาณนี้อ่ากบ่ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เฮาก็แบบบ่ฮู้บ่กล่าวหยังเลย ຖືว่าเฮาเฮ็ดกะได้มาบักหลายแล้วพี่น้องเอ้ยยังเหลือแค่แผนปลาะปลมอีหยงเฮาตีแล้วยังบิดพี่น้องอัดทวนก่อเด้ประมาณนี้แหละน้องลาได้ก่อแล้วเนาะอ่าอันนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งเพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าให้พี่น้องบ่เชื่อใจกันพี่น้องเนาะเด้หาที่ทีมงานน้องลาได้ก่อคุงเท่าไหร่ด้านแล้วแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นน้อยเนาะหลังนีพี่น้องเอ้ยเพื่อนอ่า ถือว่าทางพ่อนี่โอ้ยเพิ่นใจหอนพี่น้องเลยอันนี้ก็น้องหลาบพรว่าเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่อนเครียดตั้งแต่เหึงแหละพี่น้องเลยตั้งแต่เอามาเอามาอ่าแต่ห้องมอเลยอ่าเพิ่นออกมาอยากออกมาระบายอารมณ์เลยพี่น้องเลยเนาะอ่าเพราะว่าทางพ่อเพิ่นก็เป็นคนแบบจะได้พี่น้องวูบวาบแน่อันนี้อันนี้ก็น้องหลาขอโทษขอให้หลายๆเด้อพี่น้องเนาะขอโทษขอให้น้ำพลอยพี่น้องเอฟซีเล่าพี่น้องเลยอ่าที่ว่าว่าคันใดเนาะ อุ่นแห้งพี่น้องเลยหรือว่าจังไดอ่าก็ต้องขอโทษหลายๆพี่น้องเลยเนาะาโทถือว่าเจ็บชิ้นเนาะพี่น้องเนาะคำนี้กันเลยถือว่าคุยกันเรียบร้อยให้ทั้งให้เพื่อนติดต่อเพื่อว่าติดต่อไร่กับบเป็นยังพี่น้องเลยอ่ไปพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องหลาจะขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเลยไปพบพพอคลิหน้าพี่น้องเนาะอ่สำหรับคลิปนี้ก็น้องเชลาไปแล้วพี่น้องเลยโดยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อยพี่น้องกันเบอร์สุขุูสุขคนพี่น้องเลยสบายดีสบายดี